สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผมโอ้โหหลายคนก็คงจะคุ้นคลิปนี้แล้วนะครับผม สวัสดีก่อนเข้ารายการทุกวันนะครับผม สวัสดีเข้าสู่ช่องช่างต้อม Channel นะครับผม วันนี้ก็ต่อเลยนะครับ งานรถนี้แน่นเลย นะผมก็รับทำรถนะ ซ่อมบำรุง ไฟเลี้ยวบังลมเดิมๆนี่ลูกค้าได้มาแบบว่าโห ผมยังอิจฉาเลยเนี่ยว่าจะขอซื้อต่อลูกค้าสัก 25,000ไม่รู้จะขายหรือเปล่านะครับ แล้วที่สำคัญนะรถคันนี้โอ้โหไม่เคยต่อพ่วงข้างเลย ไม่เคยต่อเล้งเลยนะครับผมเนี่ยเดิมหมดทุกจุดเลย แข้งก็เดิมเครื่องแข้งกลางนี่เคยผ่ายังไม่รู้นะครับก้านยังเป็นก้านเดิมแท้เลย นะโหแบบเนี้ย ราคาดีแล้วก็น่าใช้น่าซื้อมาขับ หายากแล้วปัจจุบันนะครับเนี่ยเดิมๆหมดเลย นะครับเสื้อฝาวาล์วหัวเทียนหัวเทียนน่าจะเปลี่ยนแล้วแหละ เนี่ยเบ้าเดิมเลยนะครับฝาเดิมแท้เลยนะครับ นี่คันนี้แบบโหเดิมสดเลยอะ เสื้อก็เดิมลูกก็ไซส์เดิมนะครับอันนี้มาซ่อมบำรุงมาฟิตเครื่อง นะครับผมสึกหรอตามอายุการใช้งานคันนี้ไม่ตกเกือบ20 ปีเหรอ นะถ้าเกิดว่า ปี4 48 58 68โหก็น่าจะได้นะ10 กว่าปี20 ปีนะครับผม ล้อเดิมลวดเดิม <laughs> ดุมเดิมเลยโห ไปหาที่ไหนครับลูกค้าเนี่ยบอกผมมั่งครับ ส่วนมากจะเจอแต่ว่าเดิมจริงแต่ว่าเบิกใหม่กันนะอันเนี้ย คือเปลี่ยนโช้คหลังมาอย่างเดียวมั้งคันเนี้ย FC ครับไปหาปลาครับผ่านครับ <laughs> ก็ คันนี้นะครับ มีรายการมานะครับผม <laughs> มาตอนไม่อยู่ด้วยไม่อยู่ก็มาทิ้งไว้ได้นะที่ร้านอะ ฟิตเครื่องควานลูกเป็นไซส์ 0.25 ชุดสปริงวาล์วซีลวาล์วเช็ค error code แก้ไขหน่อยรถแปลง S4 อ้าวคันนี้แปลง S4 มาแล้วนี่ แต่ดีกว่า S3 นะมันใหม่กว่ามันเหมือนกับว่า เรา up step มันอะ up step มันนะครับขึ้นมาให้มันดีกว่าเก่านะจาก3เป็น4นะครับ นี่ไฟโค้ดเด้งนะครับเวลาบิดคันเร่งนะครับ แล้วก็ บิดคันเร่งจะขึ้นไฟแดงค้าง แล้วก็อะไรนะ ถ้ายกคันเร่งจะหายไฟกระพริบ3ครั้งแล้วดับ รหัสกล่อง S4K03H01 โอ้อันนี้ง่ายมากเลยนะครับผมก็ได้เจอปัญหาแบบนี้เหมือนกัน1คันนะครับผม ก็อยากจะบอกว่าเดี๋ยวจูนให้ครับผมมันปิดได้นะครับผมเรื่องของเรื่องตัวเนี้ยเป็น S3 ที่ไม่มีเซ็นเซอร์นะไม่มี O2 ที่ท่อเห็นไหมปกติที่ท่อหัวฉีดจะมี O2 แต่รุ่นเนี้ยมันไม่มี O2 แล้วเราอ่ะ เนี่ยปกติจะมีรู O2 แบบเนี้ยเห็นไหม O2 ก็คือวัดไอออกซิเจนเซนเซอร์นั่นแหละนะครับผมวัดไอค่าไอเสียนะครับแต่ว่า หัวฉีดอ่ะ เห็นไหมรุ่นเก่าอ่ะมันไม่มีเซ็นเซอร์คอท่อกล่องมันก็ยังไม่ค่อยเพี้ยนเลย แต่ทำไมพอเราแปลงเป็น S4 ไป นะครับ รถเพี้ยนนะครับไฟขึ้นบ้างอะไรบ้างนะครับผมอันนี้ก็ง่ายมากเลยนะครับก็แก้ไขนะครับโดยการจูนปิดได้ปิด O2 มันเหมือนเดิม บางคนถามอ้าวแล้วปิดอย่างนี้รถผมวิ่งจะลูกติดไหม นะครับผม คือรุ่นใหม่ๆเนี่ย O2 มันก็จะไปสั่งกล่องนะหนาบางอะไรเงี้ย <laughs> นะครับแต่ว่ารุ่นเก่ามันไม่ใช้มันก็ไม่พังลูกมันก็ไม่ติดไม่เห็นเหรอ <laughs> นะครับผมอันนี้ก็อยากจะบอกนะครับว่า เดี๋ยวผมปิดให้นะครับแล้วก็จูนให้พอดีเลยสีโอเทียนนี่แบบว่า อันนี้ยังถือว่าไอ้นี่นะ ถือว่า ยังขาวๆอยู่นะเดี๋ยวจะเอาให้น้ำตาลกว่านี้หน่อยนึงนะครับแล้วก็ปิด O2 เลย นะ ส่วนผสมก็จะคงที่ไงไม่ไปไหนไม่เพี้ยน นะครับผมไม่เพี้ยนนะครับแล้วก็ไม่ชดเชย <laughs> นะครับผม ถ้าจะให้ดี นะครับผม บอกเลยว่าทำให้เหมือนรถแข่งเลยรถแข่งเนี่ยกล่อง API นะ ไม่มี O2 เหมือนกันนะมันก็ยังเฉลี่ยชดเชยให้ 10% นะแต่กล่องเดิมมันประมาณ 30% มั้ง นะครับผมมันก็จ่ายค่าชดเชยให้นะครับ เราก็จูนท้ายหนาไว้ก่อนนะแต่ไม่ต้องถึงหนาก็สะดุดหัวทิ่ม นะครับเอาให้หนาๆนิดนึงนะครับลูกสูบก็ไม่เบรกแล้วยิ่งเป็นลูกเดิมด้วยผมว่าขี่100 โลก็ไม่ติด ถ้าปั๊มน้ำมันเครื่องไม่พังนะ ให้มันบางยังไงมันก็ไม่ติดเพราะวิ่งอยู่100 110เนี่ยอย่างเงี้ย นะครับผมก็เนี่ยเดี๋ยววันนี้จัดให้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าที่เอารถมาทำนะผมก็จัดให้ทีละคันทีละคันแบบนี้แหละ นี่ก็อะไหล่ลูกค้าเบิกมาให้นะ แท้ทุกชิ้นนะครับผม นี่เดี๋ยวใส่ให้หมดเลยเก็บห่อมาให้ด้วย นะครับผมนี่ประก้งประเก็นมีหมดเลย มียันประเก็นสังกะสีอ่ะประเก็นฝาสูบ ลูกแท้นะครับ ลูกแท้แหวนแท้นะครับ แต่แหวนกับลูกนี่มันคนละสีกันว่ะกล่องอ่ะผมก็ไม่ค่อยจะแน่ใจแล้วว่ามันแท้เปล่า นะผมก็แท้ไว้ก่อนแหละผลิตที่ไทยด้วยนะครับ แหวนลิเกนนะสยามพาร์ทน่าจะเป็นคนผลิต นะครับเนี่ยสปริงวาลด้วยนะครับ เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ สลัก คลิปล็อก ประเก็นในนี่ตัวดันโซ่ สะพานโซ่ เปลี่ยนหมดนะครับยกเว้นน้ำมันเครื่องไม่แท้นะครับผมแต่ของแท้ยี่ห้อแต่ไม่ใช่ว่าแบบแท้ Honda อะไรอย่างงี้แท้ศูนย์นะครับผมอันนี้ก็เป็นของแท้ e-not นะครับผม นี่ก็เดี๋ยวกำลังจัดให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวแก้ไฟเด้งให้นะครับผมจูนปิดได้นะครับผม รถจูนก็ที่นัดไว้ก็หลายคันนะเดี๋ยวผมขอเคลียร์ทยอย ไอ้นี่ก่อน ทำรถหน้าร้านก่อนนะครับซ่อมบำรุงหลายคันอยู่นะครับผม ก็ งานอะไรจัดให้เรื่อยๆนะงานรถก็ซ่อมบำรุงแบบนี้ก็มาได้ นะครับผม งานอะไรก็นะครับทยอยทยอยทยอย อันนี้ข้อเหวี่ยงก็ยืดทั้งวันทั้งคืนเลยนะ นี่ ใครไม่เคยเห็นยืดข้อเหวี่ยงก็มาถ่ายให้ดูนะครับ ตัวนี้ครอบโตมาแล้ว ครอบโตแล้วนี่ ครอบโตแล้ว ล้วงห่วงทิ้งต่อเอาห่วงตรงนี้ทิ้ง นี่ห่วงเดิมลูกค้านะ ทิ้งนี่ห่วงทิ้งครอบห่วงเชื่อมเชื่อมเชื่อม นะครับผม เนี่ยพอล้วงแล้วก็จะเป็นแบบเนี้ย แล้วก็ไปเชื่อมใหม่นะครับ เชื่อมใหม่ พอเสร็จแล้วก็จะเนียนแบบเนี้ยนะครับผมนะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ แท่นยืดมาตรฐานแน่นอนนะครับนี่ ตัวเบลเลอร์เลย ไม่มีสั่นเลยนะครับ ไม่มีกระดิกเลย นะครับ ข้อเหวี่ยงนิ่งแน่นเนียนแน่นอนครับ FC ล้วงกินนี่ระเบิดแป๊บเดียวเสร็จนะครับผมระเบิดรูแป๊บเดียวเสร็จ
นี่คอไหนวะเนี่ย
ฮะ
คอคนนิ่มเลย
คอนิ่มไหมตัวเนี้ย
คอนิ่มเลย
ลูกค้าทำมาจากที่อื่นนะครับแล้วก็ใส่ห่วงมาแล้ว
คอ ห่วงไม่แข็งเลย
อันนี้ห่วงไม่แข็งครับนี่ช่างกึงบอกเลย
ห่วงนิ่ม
ห่วงลูกค้าทำมาไม่แข็งเท่าไหร่นะลูกค้า ห่วงมันถึงพังไงแต่ว่าลูกค้าก็น่าจะรู้แหละ เพราะว่าให้ผมเปลี่ยนห่วงใหม่อ่ะ
ห่วงมันทน
<laughs> ให้ผมเปลี่ยนห่วงใหม่น่าจะรู้อยู่นะว่ามันไม่ค่อยดีอ่ะไม่ค่อยแข็ง ก็เปลี่ยนให้ใหม่ใส่ห่วงแข็งพิเศษไปรับประกันห่วงแตกด้วยอันนี้ห่วงลูกค้าแตกด้วยนะเนี่ย เห็นไหม เนี่ยแตกแล้วเห็นไหม ลูกค้าบอกพี่ครอบโตเปลี่ยนห่วงไปเลย นะครับผมห่วงผมไม่ค่อยแน่น <laughs> จัดให้ครับ แน่นนิ่งเนียนถ้าห่วงแตกรับประกันตลอดอายุการใช้งานเลยนะถ้าเกิด เอาไปใช้วิ่งเดือน2เดือน3เดือนละห่วงแตกอะมาทำใหม่ฟรีเลยนะไม่ต้องเสียเงินที่เนี่ย นะครับรับประกันห่วงอยู่แล้วแข็งโป๊กสุดๆครับที่เนี่ย ห่วงข้อเหวี่ยงคัดสรรอย่างดีนะครับ นี่ เราก็จะล้วงรูเพื่อใส่ห่วงแล้วก็ไปเชื่อมนะครับผมด้วยลวด พิเศษอีกนะครับโล 3,000 กว่าบาทนะครับลวดเชื่อม นะครับ แต่ก่อนใช้โลง600ก็ว่าแพงแล้วนะครับเดี๋ยวนี้โลง 3,000 กว่าบาท นะครับ ER สั่งนอกเลยนะครับลวดเชื่อม แข็งโป๊กนะครับสนใจก็ส่งมาได้นะครับอะไหล่ข้อเหวี่ยง ค่อนข้างเร็วนะครับ ทำให้แป๊บเดียวครับ 2-3 วันก็เสร็จแล้วนะครับผมนี่ห่วงเงาแบบนี้เลยนะครับรูเงาแบบนี้เลย นะครับ อันนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะเพิ่งจะล้วงปาดเสร็จนะครับต้องไปเก็บอีกรอบนึงนะครับเก็บรอบข้างนะครับ แล้วจะทงจะถ่วงก็ว่านไปนะครับผม